สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนโสด คนโสดคะในตอนนี้นะคะ มีใครบางคนที่เขาเนี่ยพยายามเก็บอาการเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณนะ เขาคนนี้นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้มีการจับตามองคุณอยู่ สาเหตุที่เขาจับตามองคุณเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาอะได้ยินคนรอบตัวพูดแต่สิ่งดีๆที่เกี่ยวกับคุณนะคะ มีแต่คนรัก มีแต่คนเมตตาคุณ มีแต่คนที่ชื่นชมคุณให้เขาฟังอะค่ะ ตอนแรกอะเขาก็สงสัยนะว่าคุณเฟกหรือเปล่า คุณปรุงแต่งไหม แต่ว่าพอเขาได้มาสัมผัสเนื้อแท้ของคุณได้เข้ามาทำความรู้จักคุณจริงๆแล้วอะ เขาก็ได้ค้นพบนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักมากๆโดย โดยธรรมชาตินะคะ คุณไม่ได้ปรุงแต่ง คุณไม่ได้เฟก ไม่ได้พยายามทำเพื่อที่จะให้คนอื่นมาชอบคุณนะคะ เนื้อแท้ของคุณน่ะ คือคุณเป็นคนน่ารักมากๆนะคะ แล้วมันทำให้คนคนนี้เริ่มรู้สึกหวั่นไหวกับคุณนะคะ ตอนแรกอะ คือเขาอะก็รู้สึกเอ็นดูคุณนะ คือมันเป็นแค่ความเอ็นดู ในตอนแรกนะคะ แต่พอได้จับตามองคุณไปเรื่อยๆอะค่ะ ความรู้สึกดีๆมันก็เกิดขึ้นนะคะ แต่เขาอะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าเขากับคุณไม่ได้สนิทกันถึงขั้นที่ว่าเขาจะเข้ามาจีบคุณได้แบบโดยตรงอะค่ะ มันก็เลยทำให้คนคนนี้ต้องพยายามแสดงว่าเขาอะไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะคะ เนี่ยดูสิ ต้องพยายามเป็น King of Swords นะคะ คืออยู่นิ่งๆเฉยๆ ทำเหมือนว่าคุณน่ะก็เป็นแค่คนคนหนึ่ง ทั้งๆที่ข้างในใจของเขาอะค่ะ คนคนนี้นะคือรู้สึกหวั่นไหวมากๆเลยเวลาที่คุณเนี่ยอยู่ใกล้ๆเขา เวลาที่ได้พูดคุยกับคุณนะคะ คุณสามารถที่จะทำให้คนคนนี้ เป็นคนที่อ่อน เป็นคนที่ซอฟต์ลงไปได้เลยนะ คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษ สิงห์ แล้วก็ธนู เขาคนนี้นะคะกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าเขาเนี่ยควรที่จะทำยังไงในการที่จะเข้าหาคุณ โดยที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ แล้วก็ไม่ทำให้คุณเนี่ยเหมือนหนีเขาอะค่ะ อืม เขาพยายามที่จะ play safe มากๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันจะมี action นะคะ คือเขาอะจะพยายามทำให้คุณรู้นะคะว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ แต่จะไม่ได้เข้ามาแบบคุกคาม ไม่ได้เข้ามาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Healing นะคะ ตัวของคุณน่ะเป็นคนที่มีความซอฟต์นะคะ มีความน่ารักอะไม่ว่าใครที่อยู่ใกล้คุณก็รู้สึกตกหลุมรัก รู้สึกเมตตา รู้สึกเอ็นดูในตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีมารยาท แล้วก็เป็นคนที่มีความถ่อมตัว ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็มีแต่คนชมคุณ Love yourself first นะคะ คนรอบตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ได้นะคะว่าที่คุณเป็นโสดอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองจริงๆนะคะ เนี่ยดูสิได้เป็นไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ คือคุณน่ะแฮปปี้มากๆเลยกับชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องขอความรักจากคนอื่นถึงจะมีความสุขอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเป็นคนที่สามารถที่จะเปล่งประกายด้วยตัวเองได้ Chemistry แล้วก็ Express Your Love นะคะ ในอีกไม่นานนะคะ คนที่กำลังแอบชอบแอบปลื้มคุณเนี่ย เขาจะทำให้คุณรู้นะคะว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่ในใจของเขา แล้วเขาอ่ะจะพยายามทำให้คุณรู้นะคะว่าคุณกับเขาอ่ะสามารถที่จะเข้ากันได้มากกว่าที่คุณคิดนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของอายุนะที่มันต่างกัน แต่คนคนนี้เขาจะทำให้คุณเห็นว่าความต่างระหว่างคุณสองคนมันไม่ได้เป็นปัญหาเลยในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กัน อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในตอนนี้กำลังเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์น่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกดีๆให้กันนะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาอาจจะดูนิ่งๆนะ แต่ว่าคนคนนี้ลึกๆแล้วเขาใจอ่อนให้กับคุณ มากๆเลย เขารู้สึกแพ้ทางอะค่ะ เขามองว่าคุณน่ะมีหลายๆอย่างที่มันตรงตามใจเขานะคะ คุณมีความอ่อนโยนนะคะ แต่ก็เป็นคนที่แข็งแข็งมากๆ ถ้าสมมติว่ามีใครมาหาเรื่องคุณ คือคุณก็ไม่ยอมคนน่ะ แต่ว่าถ้าสมมติโดยทั่วไปแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ดีกับคนในชีวิตของคุณมากๆอะ แล้วคุณเป็นคนที่มีแต่คนรักนะคะ เพราะว่าคุณน่ะให้ใจคนอื่นเสมอ ก็เลยทำให้ทุกคนน่ะเหมือนให้ใจคุณกลับมานะคะ คนคนนี้เขามองเห็นคุณภาพดีๆของคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเหมาะสมมากๆเลยที่จะมาเป็นคู่ของเขานะคะ เขามองว่าคุณสองคนเข้ากันได้ดีกว่าที่เขาคิดในตอนแรกๆนะคะ แล้วคนรอบข้างอ่ะ คนรอบตัวของคุณแล้วก็คนรอบตัวของเขา ทุกคนค่อนข้างที่จะ support ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันเลยยิ่งทำให้คนคนนี้รู้สึกมั่นใจ ถ้าสมมติว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณต่อไปข้างหน้านะคะ เขาอะอยากที่จะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คือเขาก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วนะคะ แต่ก็อยากที่จะใช้เวลาอีกสักหน่อยเนาะ ก่อนที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความจริงจังมากกว่านี้ ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ไพ่นะคะ อยากจะให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยนะ ไม่ว่าคุณอยากที่จะทำอะไร ไม่ว่าคุณเนี่ยจะสนใจอะไร ให้คุณน่ะเดินตามความฝันของตัวเองไปได้เลยนะคะ เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอ่ะ มันจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเพราะว่าคุณไปเดินตามความฝันของตัวเองนะคะ คนคุยของคุณเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วเขาอ่ะสามารถที่จะรับได้อะค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยจะหันไปใส่ใจในเรื่องของเอ่อความมั่นคง ในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านนั้นๆนะคะ ไม่ใช่แค่เหมือนโฟกัสแค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ คนคนนี้ชอบคนเก่ง เขาชอบคนที่สามารถดูแลตัวเองได้อะค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณได้ คนคนนี้จะยิ่งมองว่าคุณกับเขาอะสมควรที่จะคอมมิตกันนะคะ เขาอยากที่จะได้คนที่ดูแลตัวเองเก่ง อยากที่จะได้คนที่เขารู้สึกว่าเขาอะสามารถที่จะฝากผีฝากไข้ไว้ด้วยได้อะค่ะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ power ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีพลังอำนาจสูงนะ เป็นคนเก่งนะคะ มันก็เลยทำให้เขาอะอยากที่จะได้คู่ที่มันเท่าเทียม อยากที่จะได้คู่ที่สูสีกันนะคะ เป็นคนที่สามารถเป็นเพื่อนผู้คิดให้กับเขาได้ Keep an open mind นะคะ ในตอนแรกนะคะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ย เขาไม่ได้คิดอยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนที่เขาเดินเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย เขามีความเป็น Nine of Wands สูงมากๆเลย คือกะมาเล่นๆ กะมาแบบไม่จริงจังไม่ซีเรียสอะค่ะ แต่ว่าพอได้ทำความรู้จักคุณไปเรื่อยๆ ความน่ารักความจริงใจของคุณสามารถที่จะปราบเขาได้แบบอยู่หมัดมากๆเลย แล้วมันทำให้คนคนนี้เนี่ยเริ่มคิดละว่าการที่จะถูกผูกมัดอะมันไม่ใช่เรื่องที่แย่ Retreat นะคะ แล้วก็ worth waiting for ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะ เพราะว่าการที่คุณเนี่ยจะได้คอมมิตกับคนคนนี้ มันจะทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะมีช่วงเวลาที่สงบสงบใจได้อะค่ะ คือคนคนนี้เขาจะไม่ออกนอกลู่นอกทางนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ อะไรที่คุณเห็นน่ะก็คือเนื้อแท้ของเขา เขาไม่ใช่คนที่มีอะไรอยู่ข้างในอะค่ะ คือถ้าสมมติว่าได้คอมมิตในความสัมพันธ์ได้แบบจริงจังกันแล้วอะนะ คนคนนี้ไม่ไม่ปิดบังคุณ ไม่ทำให้คุณต้องมานั่งหวาดระแวงนะคะ เราก็เลยมองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากๆเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในตอนนี้เป็นไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะคะ คุณสองคนเนี่ยไม่ได้เน้นความสัมพันธ์แบบหวือหวา เพราะว่าคุณเนี่ยชอบในเรื่องของความสบายใจ ชอบในเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายมากกว่า คนรักของคุณนะคะ เขาเป็นคนรักที่ดีมากๆ คอยดูแล คอยห่วงใย คอยดูแลคุณ เขาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณขาดเลยนะคะ คนคนนี้เนี่ยมอบความรักให้คุณแบบ unconditional เลยอะคือให้คุณได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เขาทำให้คุณรู้อะว่าเขารักคุณมากจริงๆ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ทำให้คุณมองเห็นอนาคตข้างหน้าแบบที่สมบูรณ์แบบได้อะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณคิดว่าน่าจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายของคุณละ คุณไม่คิดว่าตัวเองอะจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นอีก คนรักของคุณนะคะ เขารู้ตัวดีนะว่าเขาอะเป็นคนที่แสดงออกไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยที่จะพูดในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ค่อยที่จะแสดง ความรู้สึกของตัวเองออกมา แต่เขาอะก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวนะ เขาอยากที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ พูดง่ายๆอะคือเรารู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเอาคนนี้แบบอยู่หมัดมากๆเลยอะอืม คุณไม่ได้ร้องขออะไรจากเขาอะยิ่งคุณไม่ร้องขอ มันยิ่งทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าอยากที่จะให้คุณ อยากที่จะดูแล อยากที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะคะ เขาอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณนะ คนคนนี้ไม่ว่าคุณอยากให้เขาทำอะไรนะคะ ขอแค่คุณพูดอะเขาก็พร้อมที่จะทำให้กับคุณ แล้วคนรอบข้างของคุณแล้วก็คนรอบข้างของเขาอะรู้หมดเลยนะว่า คนรักของคุณรักคุณมากแค่ไหนนะคะ เขาคนนี้เนี่ยมักจะพูดถึงแต่เรื่องดีๆของคุณให้คนอื่นฟังนะคะ ชอบชมคุณ ชอบที่จะพูดในเรื่องของความสำเร็จของคุณ บางทีนะเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเขาก็เอาไปพูดอวดคนอื่น อวดเพื่อนเขา เช่น เนี่ยคุณอ่ะเพิ่งหัดทำ เมนูนี้นะ แล้วคุณรู้สึกว่าโหอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังอ่ะจะเอามาให้เพื่อนชิมนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะแบบภูมิใจมากๆเลยอะค่ะ ในการที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาคนนี้คือพร้อมที่จะทำงานหนักในการที่จะทุ่มเท ในการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ คนรักของคุณนะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศี เมษสิงห์แล้วก็ธนู เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Longevity คนรักของคุณนะคะ เขาอะพยายามนะในการที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ย มันไปต่อในระยะยาวได้นะคะ อยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากที่จะมีคุณอยู่ในทุกๆวัน Separation สิ่งหนึ่งที่คนคนนี้กลัวมากที่สุดเลยก็คือการที่จะต้องแยกจากจากคุณนะคะ เขาไม่สามารถที่จะทำใจได้ ไม่สามารถที่จะคิดออกมาได้อะว่าจะใช้ชีวิตยังไงโดยที่ไม่มีคุณ Religious factors นะคะ หลายๆคนน่ะมีในเรื่องของอายุหรือว่ามีในเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนาที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ย เหมือนต่างกันมากๆอะค่ะ แล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวคนรักของคุณค่อนข้างกังวลนะคะ กังวลว่าเขาจะทำหน้าที่คนรักได้ดีไม่พอตามใจของคุณนะคะ อืม เขาก็เลยแบบพยายามมากๆเลยนะ ในการที่จะปรับปรุงตัวเอง Passion ไม่ต้องถามเลยนะคะว่าคนรักของคุณรักแล้วก็หลงคุณแค่ไหนนะคะไพ่ใบนี้น่าจะเป็นคำตอบให้ได้นะคือถ้าสมมติว่าสามารถที่จะเก็บคุณเอาไว้ที่บ้านได้แล้วมองแค่คุณคนเดียวอะ่ะคือเขาก็ทำไปแล้วนะคะ คนคนนี้เนี่ยทั้งรักทั้งหวงคุณเลยนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวธาตุลมยังไงก็แล้วแต่นะคะการพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้อยากให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกันถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกันเจอกันคลิปต่อไปค่ะ